พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอังคารที่ 8 สิงหาคม คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณซินเทีย เอ็ม โคล ออริกอน สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องคำถามที่ไม่มีคำตอบ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 62 ข้อ 5 ถึงข้อ 8 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 91 ข้อ 1 ถึง 2 ผู้ที่อาศัยอยู่ณที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด ผู้อยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ จะทูลพระเจ้าว่า ที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ และป้อมปราการของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ คุณซินเทีย เอ็ม โคล เป็นพยานว่า
เช้าวันหนึ่งในเดือนกรกฎาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายมาที่บ้านของเรา พวกเขาแจ้งเราว่าลูกชายวัย 23 ปีฆ่าตัวตาย ความเสียใจอย่างสุดซึ้งทำให้หัวใจของเราแตกสลาย เราต่อสู้กับความสูญเสียครั้งใหญ่และถามว่า ทำไมสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ทำไมลูกของเราถึงทำเช่นนี้กับตัวเอง เราทูลถามพระเจ้าว่า ทำไมพระองค์จึงยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้น เราต้องการที่จะเข้าใจ แม้ว่าเราจะถามคำถามซ้ำไปซ้ำมา แต่เราก็ไม่พบคำตอบ เมื่อดิฉันทูลขอความช่วยเหลือ พระเจ้าทรงตอบดิฉันผ่านพระคัมภีร์สดุดีบทที่ 91 ว่า สิ่งที่ดิฉันต้องการมากที่สุด คือการได้พักในที่ประทับพระเจ้า และวางใจในความรักและความดีงามของพระองค์ ดิฉันรู้ว่าสิ่งนี้เป็นไปได้โดยผ่านความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและใกล้ชิดกับพระเยซูเท่านั้น การอ่านพระคัมภีร์ทำให้ดิฉันมีพลังที่จะใช้ชีวิตต่อไป ในการอธิษฐาน ดิฉันได้ระบายความในใจต่อพระเยซู ในเวลาต่อมา ดิฉันได้มาถึงสถานที่แห่งความสงบสุข และคำถามที่ทรมานใจดิฉันก็ได้หายไปจากใจของดิฉันในที่สุด พวกเราส่วนใหญ่ย่อมต้องเคยประสบกับเหตุการณ์ในชีวิต ที่มีคำถามมากกว่าคำตอบ เมื่อเผชิญกับคำถามที่ตอบไม่ได้ พระเยซูทรงพร้อมให้ความช่วยเหลือ เมื่อเราแสวงหาพระองค์ในพระคัมภีร์ ใคร่ครวญถึงความรักของพระองค์ และเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้าวันแล้ววันเล่า เราจะพบกับการพักสงบฝ่ายจิตวิญญาณ ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าปรารถนาที่จะฟังแม้แต่คำถามของข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน โศกนาฏกรรมในครอบครัว ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ระลึกว่า มีเพียงพระองค์เท่านั้นที่สามารถจัดเตรียมสถานที่แห่งการพักสงบ และเข้าลี้ภัยแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ